วัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อนะกับพระปิดตานะครับของพระอาจารย์สุริยันนะครับ รุ่นจินดามณีนะครับรวยรวยรวยครับนะวันนี้ก็เปิดอีกนะฮะยี่สิบรายการครับพี่ชายนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะสำหรับ อี พี เช้านี้เรามาลุยกันครับพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งครับมาขออนุญาตนะเปิดเลยแล้วกันนะครับสำหรับองค์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยพร้อมๆกันเลยทีเดียวฮะ รายการที่หนึ่งนะครับน้องเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ นะฮะเนื้อก้นคกนะฮะองค์ว่านร้อยแปดพุทธคุณครับเนี่ยองค์ว่านร้อยแปดพุทธคุณนะพี่นะฮะเลข code number นะครับหมายเลขหนึ่งสามสองหรือเปล่าพี่นะครับหนึ่งสามสองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมหากล้องแป๊บนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะส่องให้พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ นะฮะ กล้องอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยหนึ่งเจ็ดสี่หรือเปล่านะใช่หนึ่งเจ็ดสี่ไหมพี่นะนี่ฮะ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้อทูโทนนะ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ นี่ฮะรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นที่ได้รับความนิยมนะพี่นะรายการนี้ฮะรายการที่สองฮะ <coughs> รายการที่สองนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ นะผงไม้หลังนะฮะ หลัง ศาลาหลวงปู่คำพันธ์นะพี่นี่รายการนี้ได้คุณเบอร์สี่สิบนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามครับเรามาลุยกันต่อครับพี่โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะครับองค์ว่านนะฮะองค์ว่านไพรดำนะครับนะแข้งเงินแท้ครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามศูนย์ครับนะโอ้โหพี่ดูแข้งเงินแท้ยังใหญ่ครับพี่นะรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่โอ้โหมาเลยฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะฮะองค์ว่านจินดามณีนะฮะกำไลทองคำคู่พี่นะครับกำไลทองคำนะพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สามสิบเจ็ดหรือเปล่าพี่นะครับนะครับผมต้องหากล้องแล้วไม่ได้แล้วพี่นะครับสักครู่นะพี่นะ นี่ฮะโอ้โห ทองคำแผ่นใหญ่มากพี่ นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะกำไลทองคำนะพี่มาแล้วฮะ นี่ฮะใหญ่ๆครับพี่โอ้โห สวยงามจริงๆครับนี่ฮะรายการนี้ครับพี่นะครับนะผมขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะพี่นะกำไลทองคำคู่ใหญ่ๆอย่างนี้พี่นะขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะพี่รายการที่สี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่ห้านี่ครับ รายการที่ห้านี่ครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะกำไรรายการที่ห้านะครับ นะ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อมาดำใบลานนะครับโรยมวลสารนะครับงานตะกรุดเงินหนึ่งดอกเลขคุณเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับเนี่ยฮะโรยมวลสารนะพี่รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการที่ห้าแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้าครับนะต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์ว่านบู สบู่เลือดครับเนี่ยองค์ว่านสบู่เลือดเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับเนี่ยเนื้อสายรุ้งนะองค์ว่านสบู่เลือดนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่เนื้อทูโทนนะครับเดี๋ยวฮะรายการที่หกนะครับสวยงามนะฮะสวยงามสมบูรณ์แบบจริงๆฮะ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ยังสวยครับเนื้อผงไม้หลังคาศาลาหลวงปู่คำพันธ์ปิดทองครับนี่ฮะรายการที่เลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับพี่เนี่ยฮะ งามงานครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะเนื้อไม้หลวงปู่คำพันธ์ครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ปิดทองขอสามร้อยสิบบาทนะเนื้อธรรมดาสามร้อยพี่นะครับ ต่อมาฮะพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่แปดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อดำใบลานหน้ากากมหาชนวนครับนี่ฮะมาเลยครับรายการนี้หน้ากากมหาชนวนมวลสารครับ นี่ฮะ สวยงามครับรายการนี้สวยงามนี่ครับ นี่ฮะ ทีเด็ดนะทีเด็ดนี่เลยครับเขาเรียกว่าองค์ดาราครับพี่องค์นี้นี่ นะครับเรียกว่าองค์ดาราครับพี่นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับองค์นี้นะพี่นะ บอกเลยว่าเดือดจริงๆครับจากองค์นี้นะฮะ นะฮะเห็นผมเห็นเขาเปิดกันแรงมากเลยพี่ นะฮะ นี่ฮะรายการนี้องค์ดาราครับเนื้อหน้ากากมหาชนวนนะครับน้องขอที่สี่ร้อย นะฮะขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ เรียกคนเบอร์หมายเลขสามสิบหกรวมมันได้เก้านะครับ มาลุ้นกันต่อพี่รายการที่แปดครับ โอ้โหรายการที่แปดครับ เลขค้นเบอร์ห้าสิบหกครับ รายการที่แปดเลขค้นเบอร์ห้าสิบหกครับพี่นี่ฮะ หุ้มทองคำนะฮะ นี่ฮะแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ฮะองค์นี้ครับมีองค์เดียวเองนะฮะ รายการนี้นะครับขอแบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลขค้นเบอร์ห้าสิบหกครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่นะรายการที่ เก้าครับโอ้โหงามจริงๆพี่องค์นี้งามจริงๆครับนะต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะฮะวัดท่าสะแบงครับ นี่ฮะมาแล้วครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงเลขค้นเบอร์หมายเลขสองครับมาแล้วดินเผาท่าสะแบงครับรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะบอกเลยว่าดุเดือดครับดุเดือดเลยนะครับเนื้อดินเผาตอนนี้นะครับเป็นที่นิยมครับนะที่นิยมนะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับท่าสะแบงนะฮะดินแพงกว่าทองคำนะครับนะนี่ฮะโอ้โหนะครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปรายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมา รายการนี้เนื้อดำใบลานครับนี่รายการนี้เนื้อดำใบลานเลขคนเบอร์หนึ่งห้าสี่ครับ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าสี่พี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเลยพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับโอ้โหมาเลยครับอีกหนึ่งองค์ดาราครับรายการนี้อีกหนึ่งองค์ดารานี่ครับ นี่ฮะหนึ่งองค์ดาราพี่รายการนี้นะฮะเนื้อมหานิยมนะครับนี่ฮะรายการนี้เปิดออกมาครับ เนื้อมหานิยมเนี่ยผมดูรายการให้นะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเขียวก้านมะลิหน้ากากสามกษัตริย์ครับนี่ครับ นี่ครับพี่องค์ดาราครับ ชัดเจนไหมพี่องค์ดาราครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับองค์ดาราขอห้าร้อยบาทนะครับนะ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่สิบสามครับโอ้โหนะองค์ดาราออกแล้วฮะ มาองค์ที่สิบสามมาดูกันต่อฮะ องค์ที่สิบสามเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงไม้สาราหลังหลวงปู่คำพันธ์ปิดทองครับรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะเลขเบิ้ลนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับ นี่ฮะเนื้อว่านนะฮะไหลดำฝังทองไหลมาครับนี่ฝังทองไหลมาพี่ตรงท้องเนี่ยฮะตรงตรงพุงนี่พี่เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดครับนี่ฮะรายการนี้ทองไหลมาพี่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่ครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการสิบห้าครับพี่ชาย รายการที่สิบห้าครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อ ก้นหอยนี่ครับองค์หอยองค์ผงสมเด็จแข้งเงินคู่กำไรเงินคู่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข ต้องสองฮะ <laughs> เลขโค้ดเบอร์หมายเลขต้องสองครับ ห้าสี่สิบแปดหรือห้าแปดห้าสิบแปดนะครับนี่โอ้โหนะแข้งคู่เงินกำไรคู่รายการนี้เอาไปพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า นะครับต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับเรามาลุยกันต่อครับ รายการที่สิบหกมาลุยกันต่อพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อผงไม้หลังคาศาลาหลวงปู่คำพันธ์นะตะกรุดสามดอกครับนะสามกษัตริย์พี่เงินทองนาคเลขคนเบอร์มาเลขเก้าสิบสองครับรายการนี้เปิดเหมือนเดิมครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดกำไลข้อมือเงินคู่เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดนะครับพี่ชาย รายการที่สิบแปดเปิดออกมาฮะรายการนี้โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงนะครับมหานิยมมวลสารนะครับ มหานิยมมวลสารที่เนื้อสายลุงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์นะครับรายการที่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าศูนย์นะพี่รายการที่สิบ แปดครับนี่ฮะโอ้โห นะรายการนี้ขอที่สามร้อยครับพี่นะครับรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทพี่นะครับเนี่ยจัดไปฮะต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า นะฮะสิบเก้ามาฮะองค์นี้ รองสุดท้ายครับ นี่ฮะองค์รองสุดท้ายครับนะใครไวใครได้นะครับนะใครถูกใจองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับรายการนี้ครับรายการที่สิบเก้าเปิดออกมาฮะภาพโอ้โห รายการนี้รายการที่สามสิบเนื้อเขียวก้านมะลินะฮะตะกรุดเงินหนึ่งดอกพี่นะตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกเอาไปสี่ร้อยบาทเลขคุณเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งหามเงินหามทองพี่เลขคุณเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งหามเงินหามทองพี่เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาฮะรายการสุดท้ายท้ายสุดครับนะรายการสุดท้ายท้ายสุดครับมารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะครับมารับชมพร้อมๆกันนะครับรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายมาเปิด พร้อมๆกันพี่ปึ๊บ โอ้โหรายการนี้เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดรายการ top top พี่นะครับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับนะฝังทองไหลมาพี่ฝังทองไหลครับพี่นี่รายการที่ยี่สิบครับจัดไปพี่เนื้อจินดามณีรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับนี่ฮะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบรายการหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ